เมื่อกี้เขาอ่านว่าอะไรคะ แอ อืม แอม แอ อืม แอม
Review ทบทวน
ทบทวนนะคะ
Word family กลุ่มคำที่มีเสียงสระและเสียงลงท้ายเหมือนกัน แอ N am
แอ
am
อืม แอม
am
แอม คำนี้อ่านว่าอะไรคะ แอม
P am Pam
เพ
Pam
แอมแพ
Pam เด็ก
แฮม
ผู้หญิง
เด็กผู้หญิง
Ann Sam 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 คือชื่อผู้ชาย
แซมเด็กผู้ชาย
P Am Ham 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 คือหมูแฮม
สะกดยังไงคะ เพอ
ตัวเองมันน่าจะต้องรอรีโมทก่อนไหม
แอม แฮม
เพราะถ้าชาร์จมันยังใช้ไม่ได้หรอก
อันนี้มันจะใช้ได้ไหมคะ
พี่ว่ามันไม่ได้หรอกแต่ว่ามันเลื่อนกับคอมได้นะตัวเองแต่มันเลื่อนกับทีวีไม่ได้
J am jam jam jam
แจ
คือแยมทาขนมปัง
ม เขาสะกดยังไงคะ แจม แจมก็คือแยมทาขนมปัง เจอแอมแจมสะกดพร้อมกันค่ะ เจอ แอม แจม
แอ แอ น แอน
แอ แอ
แอน
เน แอ
แอ
น
น
อ่านว่าอะไรคะ แอ เน แอน สะกดพร้อมกันค่ะ แอ เน แอน
K and can
เค
can
แอน can
can
can แปลว่าอะไรคะ
แปลว่ากระป๋อง
แปลว่ากระป๋อง สะกดพร้อมกันค่ะ เค แอน can เค แอน can แปลว่ากระป๋อง
F and fan
เฟ
fan
แอน fan
fan fan แปลว่าพัดลม
fan แปลว่าพัดลม สะกดพร้อมกันค่ะ เฟ แอน fan เฟ แอน fan เฟ แอน fan แปลว่าอะไรคะ แปลว่าพัดลม
M and man
เมอแอน
man
man
man แปลว่าผู้ชาย
แปลว่าผู้ชาย เมอแอน man แปลว่าผู้ชาย
Br br and ran
เร
ran
แอน ran
ran แปลว่าวิ่ง
ran แปลว่าอะไรคะ วิ่ง เร สะกดพร้อมกัน เร สะกดพร้อมกันค่ะ เร แอน ran เร แอน ran แปลว่าวิ่ง
A B A
แอบเบอแอบ
A
แอบ
A
แอบเบอแอบ สะกดพร้อมกันค่ะ แอ เบอ แอน
K A cat cat cat
เค
แปลว่า
แอบ cat
รถแท็กซี่
สะกดพร้อมกันค่ะ เค แอบ เคแอบ cat เค แอบ Cab แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่ารถแท็กซี่
D A dab
The at that The at that
dab L Ab lab
เล
lab
แอบ lab
lab แปลว่า ห้องทดลอง
เลพร้อมกันค่ะเล แอบ lab แปลว่าห้องทดลอง
T A tab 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 หมายถึงแท็บเล็ต
สะกดพร้อมกันค่ะ เธอ แอบ แทบ เธอ แอบ แทบ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าแท็บเล็ต
A P A
แอเพอแอบ
A
แอเพอแอบ สะกดพร้อมกันค่ะ แอ เพอ แอบ
K A cap
เคแอบแคบ
cap แปลว่าหมวกแก๊ป
เคแอบแคบ แปลว่าหมวกอะไรคะ หมวกแก๊ป
M A map
เม
map
แอบ map
map แปลว่า
map
แผนที่
แปลว่าแผนที่ เม แอบ map เม แอบ map แปลว่าแผนที่
L A lab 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 แปลว่า หน้าตัก
เล แอบ แลบ แปลว่าหน้ ตัก เลอ แอบ แลบ แปลว่าหน้าตัก
N Nap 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 แปลว่า งีบหลับ
เนอ แอบ แนบ เนอ แอบ แนบ แปลว่างีบหลับ สะกดพร้อมกันเนอ แอบ เนอ แอบ แนบ แปลว่างีบหลับ
Exercise. Listen. Circle.
Circle แปลว่าอะไรคะ วงอะไรคะ วงกลม
Exercise A. Listen and circle. ฟังและวงกลมคำที่ถูก
เขาให้ฟังค่ะ
Exercise A. Listen and circle. ฟังและวงกลมคำที่ถูก Listen. Check. Exercise B. Listen and check. ฟัง Sam ขีดเครื่องหมายถูก Sam.
แซมคำไหนคะแซม คำที่หนึ่งหรือคำที่สองหรือคำที่สามคะ
คำที่สาม คำที่หนึ่ง
เลอ แอม แลม เซอ แอม แซม เจอ แอม แจม เขาให้หาคำว่าแซม
Sam.
คำไหนคะหนึ่งสองสาม คำไหนเร็วหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
คำที่
สาม
คำไหนคะอ่านว่าแซม ไม่ใช่คำที่สามคำที่สามอ่านว่าแจมค่ะ เจอแอมแจม
เอ็มแด
ไม่ใช่แซม เรอแอมแรม ใช่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งใช่แซมไหม ไม่ใช่ ข้อที่สองเจอแอมแแจม ใช่แซมไหมคะ ไม่ใช่ ข้อที่สองค่ะ เจอแอมแซม
ใช่ไหม
ใช่คำว่าแซมไหมคะ
ใช่
คำนี้คือคำว่าแซม
ที่ตรงกลาง
Exercise B. Listen and check.
ไม่ใช่
Number 1. Ham.
แฮม The am jam เจอแอมแจม
The
เพอแอมแฮม คำไหนอ่านว่าแฮมคะ คำไหนคำนี้ไหม ไม่ใช่ คำนี้ไหม
ไม่ใช่
คำนี้ไหมคะ ใช่ อันนี้เธอ แอม แฮม กฎคำที่สาม ต่อไป
Number 2. Lab.
แลบ เลอแอบแลบ
โอ้ยใครตกเนี่ย
เจอแอบแจบ เธอแอบแทบ คำไหนอ่านว่าแลบคะ คำที่หนึ่ง
Number 2.
สอง สาม
Lab.
แลบ คำไหนคะ คำไหนอ่านว่าแลบเร็ว คำแรกใช่ไหมคะ เลอแอบแลบ สะกดค่ะ เลอแอบแลบ คำนี้แลบ
Number 2.
เค โอ
Number 3. Fan.
แฟน คำนี้อ่านว่าแฟน เธอแอนแทน เฟอแอนแฟน เรอแอนแรน คำไหนอ่านว่า
Number 3. Fan.
แฟน คำไหนอ่านว่าแฟนคะ
คำนี้
คำนี้ไหม
ไม่ใช่คำนี้คำนี้คำนี้
คำนี้ไหม อันนี้เรอแอนแรน อันนี้ใช่ไหมคะ
ได้ตบถูก
อันนี้ F เฟอ สะกดค่ะ เฟอ แอนแฟน คำว่าแฟนคือคำนี้ คำที่สอง เอาข้อที่สี่เด็กๆฝึกฟัง
Number 4. Cap.
แคบ เมอแอบแมบ เคอแอบแคบ เนอแอบแนบ
เนี่ยไม่ใช่
คำไหนอ่านว่าแคบคะ
Number 4.
นี่ใช่ไหมคะ
Cap.
ใช่
ใช่
คำนี้อ่านว่า cap เคแอบ cap สะกดพร้อมกันเร็ว เคแอบ cap อ่านว่า cap อันนี้มอตัว M เท่ากับมอม้าเมอ
แม่
เมอแอบ map แปลว่าแผนอะไรคะ
ว่าแต่
แผนที่เนอแอบ nap แปลว่าอะไรคะ
ว่า
นอนงีบ
จบบทเรียนแล้ว ลากันก่อน
เอาจบแล้ว
ลากันก่อน
Goodbye, goodbye, see you again. Goodbye, goodbye, see you, my friend.
เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเจอกัน
เขาร้องไงคะ Goodbye goodbye see you again ร้องสิคะ Goodbye goodbye see you again. Goodbye goodbye see you my friend อ่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ จบแล้วค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเตรียมกลับบ้านเด็กนั่งดีๆนั่งให้เรียบร้อยค่ะ เด็กๆคะลุกขึ้นยืนเอาเสื้อใส่ในกางเกงค่ะ แต่งตัวค่ะ แล้วก็ใส่แมสค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะคะ
แต่จะไปที่แม่